ค่ะท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวนาเรียมสุขนารีนะคะ เป็นสมสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจท่องเที่ยวโดยชุมชนบ้านสามช่องเหนือนะคะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอเมนูเพื่อสุขภาพ ของชุมชนนะคะ นั่นก็คือแกงกะทิหอยกันยอดแป้งนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาดูวัตถุดิบหลักนะคะ ในเมนูแกงกะทิหอยกันยอดแป้งนั่นก็คือหอยกันนะคะ ซึ่งเป็นหอยกันที่หาได้ภายในชุมชนของเรานะคะ เพราะว่าชุมชนของเรามีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็วัตถุดิบนี้นะคะ มีมาตั้งแต่สมัยโบราณมีมาตามธรรมชาติเลยนะคะ ลักษณะของหอยนะคะ ก็คือจะเป็นหอยฝาสองฝาประกบกันนะคะ เปลือกของหอยนะคะมีความมีความหนาแล้วก็แข็งนะคะ แล้วก็ลายของหอยจะเป็นลายขนานเดียวกันกับฝาหอยนะคะ วิธีวัตถุดิบหลักอีกตัวนึงนะคะ ซึ่งเป็นยอดแป้งอยู่ในตระกูลเดียวกับตระกูลปาล์มนะคะ จะมีต้นที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็มีเปลือกสีน้ำตาลไหมนะคะ รสชาติของยอดแป้งก็คือจะมีรสหวานฝาดนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เนื้อของยอดแป้งนะคะ จะออกรสเดียวกันกับยอดมะพร้าวนะคะ แล้วก็คนส่วนมากจะใช้ยอดอ่อนที่อยู่ภายในยอดแป้งนะคะ ใช้ในการแกงกะทิหอยกันยอดแป้งนะคะตัวอุปกรณ์หลักก็คือหอยกันนะคะ ที่เราลวกเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ยอดแป้งที่ลวกเสร็จแล้วสำหรับพร้อมปรุงได้เลยค่ะ แล้วก็แกงกะทินะคะ เครื่องแกงกะทินะคะ เราจะสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ พริกไทยดำป่นนะคะ พริกไทยดำป่นนี้นะคะ จะเป็นเมนูเพื่อสุขภาพตรงที่ว่า ใช้บำรุงน้ำนมให้กับคุณแม่หลังคลอดบุตรนะคะ แล้วก็ขับน้ำคาวปลานะคะ สามารถสมัยก่อนนะคะ หมู่บ้านของเรานะคะ เดินทางไปโรงพยาบาลนะคะลำบากเพราะว่าหมู่บ้านของเราต้องข้ามฝั่งนะคะ เราก็แก่ๆเขาก็ใช้วิธีการแกงกะทิหอยกันยอดแป้งนี้นะคะ เป็นยาบำรุงรักษาภายในให้กับผู้หญิงเรานะคะ เกลือน้ำตาลค่ะ เดี๋ยวต่อไปต่อไปเราก็จะมาดูวิธีการปรุงแกงกะทิหอยกันยอดแป้งนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำกะทิลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลย ให้พอดีกับเนื้อหอยนะคะ เมื่อเราใส่น้ำกะทิแล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงนะคะ เครื่อง ใส่เครื่องแกงลงไป เครื่องแกงไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ แล้วก็กะปิ เลยนะคะ เราจะใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นของเรานะคะ เพราะว่าหอยกันยอดแป้งกับยอดตัวยอดแป้งก็มีอยู่ในชุมชนของเราเลยนะคะ เป็นวัตถุดิบที่หาได้ภายในชุมชนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคนให้เข้ากันนะคะ รสชาตินะคะ เพื่อที่เราจะใส่หอยกันกับยอดแป้งทีหลังนะคะ เราใส่เกลือนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาล ค่ะ แล้วก็อย่าลืมใส่พริกไทยดำนะคะ เพิ่มน้ำนมให้กับคุณแม่หลังคลอดบุตรนะคะ แล้วก็เราก็คนให้เข้ากัน หอมมากเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวพอน้ำเดือดนะคะ น้ำกะทิเดือดเดี๋ยวเราจะใส่ยอดแป้งแล้วก็หอยกันนะคะ อันนี้เป็นเมนูที่หากินได้ภายในชุมชนของเราเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ หอยกันนะคะ ชอบหอยกันเยอะก็ใส่ หมดเลยนะคะ อืม ไปแล้วก็ใส่ ยอดแป้งนะคะ ยอดแป้งกับหอยกันนี้นะคะ เราลวกไว้แล้วนะคะ เราก็ตั้งไฟไม่ต้องนานนะคะ เราคนให้เข้ากันอีกทีนึงแล้วเราก็เสิร์ฟได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราตั้งให้มันเดือดอีกนิดนึงนะคะ แล้วเราก็เสิร์ฟนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ รสชาติหอมอร่อยมากเลยค่ะ เดือดแล้วนะคะ เราไม่ต้องตั้งไฟนานนะคะ เดี๋ยวเราปิดแก๊สนะคะ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่นะคะ แกงกะทิหอยกัน นี่นะคะ แกงกะทิหอยกันนะคะ แกงกะทิหอยกันอาหารเพื่อสุขภาพของ ชุมชนบ้านสามช่องเหนือนะคะ นักท่องเที่ยวท่านใดนะคะ ที่อยากรับประทานอาหารเพื่อเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ เชิญมาที่บ้านสามช่องเหนือของเราได้เลยนะคะ ทางบ้านสามช่องเหนือของเรานะคะ มีวัตถุดิบที่สดใหม่แล้วก็หาได้ภายในชุมชนของเราเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางโคริยะสุมาลีนะคะ เป็นกรรมการวิสาหกิจ ท่องเที่ยวชุมชนบ้านสามช่องเหนือค่ะ วันนี้เราจะนำนำทุกท่านมาทำความรู้จักสมุนไพร เหงือกปลาหมอกันนะคะ ที่มีอยู่ในชุมชนบ้านสามช่องเหนือของเรานี่แหละค่ะ เราได้นำสมุนไพรเหงือกปลาหมอมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆของเรานะคะ เป็นสบู่แชมพูเป็นยาหม่อง แล้วก็ วันนี้เราจะนำมาทำเป็นชาชงดื่มสมุนไพรผสมน้ำผึ้งมะนาวนะคะ อันดับแรกเราเตรียมน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็น้ำมะนาว น้ำตาลทรายนะคะ เราผสมไปด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญ ไม่ได้ก็คือ น้ำสมุนไพรเหงือกปลาหมอของเรานะคะ เราต้มในหม้อ อินฟราเรดเลยนะคะ แล้วก็ เรานำน้ำสมุนไพร มาเสร็จแล้วเราก็ ใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ สามช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำผึ้ง แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เราไม่ใส่เกลือนะคะ เพราะว่าน้ำเหงือกปลาหมอของเรามันมีความ เค็มอยู่แล้ว เพราะว่ามีรสชาติกร่อยนะคะ แล้วก็ คนให้ละลายเข้ากันประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะบรรจุใส่ขวดประมาณนี้นะคะ ก็ต้องรีบปิดฝาเลยนะคะ เพราะทำแบบพาสเจอไรส์นะคะ จะเก็บไว้ได้นานค่ะ นี่ค่ะสมุนไพรเหงือกปลาหมอ ผสมน้ำผึ้งมะนาวนะคะ สีธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ ไม่ผสมสารกันกันเสียนะคะ สรรพคุณของมันนะคะ น้ำผึ้งเป็นน้ำผึ้งป่านะคะ ช่วยในเรื่องทำให้ผิวพรรณแล้วก็บำรุงสุขภาพค่ะ และก็ส่วนเหงือกปลาหมอเป็นตัวเป็นเป็นตัวชูโรงอยู่แล้ว มันตอบโจทย์ได้คือแก้รักษาภายในปรับภูมิคุ้มกันในร่างกาย ลดอาการแพ้ต่างๆนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวทำให้สดชื่นกระปรี้กระเปร่า สามส่วนนี้ผสมกัน ก็เลยเป็นได้น้ำสมุนไพรผสมน้ำผึ้งมะนาวจากเหงือกปลาหมอนะคะ
มีขายเลย
มีขายในชุมชนนะคะ แล้วก็ ลูกค้าสั่งตามออเดอร์นะคะ แล้วเราก็ทำแบบใหม่ๆสดๆนะคะ เพราะเราไม่ใส่สารกันเสียนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดต้องการจะสั่งได้ก็โทรมาตามที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม ห้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เก้า นะคะ มีเรามีเพจนะคะ เพจสมุนไพรเหงือกปลาหมอ บ้านสามช่องเหนือ ท่านใดที่ติดตามกดเข้ามาในเพจ ไปเข้ารับชม เพจของเราได้เลยนะคะ หรือจะสั่งผลิตภัณฑ์ของเราได้ทางเพจเลยนะคะ เราส่งทาง Shopee Lazada ครบวงจรเลยค่ะ แล้วก็นี่คือผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เราทำในชุมชนนะคะ ที่แปรรูปจากเหงือกปลาหมอมาเป็นผลิตภัณฑ์เป็นสบู่นะคะ สบู่ก็ใช้ทาผิวภายนอก แก้แพ้แก้คันแก้ผดผื่น แล้วก็ยาหม่องนะคะ ยาหม่องเป็นสีธรรมชาติเราสกัดเองนะคะ จากเหงือกปลาหมอเป็นสีประมาณนี้นะคะ แล้วก็แชมพูแก้รังแคแก้อาการคันศีรษะ ตัวนี้นะคะ ขวดละประมาณเจ็ดสิบบาทเองค่ะ แล้วก็เนี่ยเป็นเป็นชาชงที่เราทำผลิตมาจากเหงือกปลาหมอเมื่อตะกี้นะคะ ชาของเราก็เป็นเส้นประมาณนี้นะคะ นี่เส้นประมาณนี้นะคะ เรามีตู้ตากเฉพาะเลยนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ถ้าจะชงแบบธรรมชาติก็มีนะคะ สีก็ประมาณนี้นะคะ นี่ชาชาแบบธรรมชาติโดยที่ไม่ได้ผสมน้ำผึ้งมะนาวนะคะ กินได้ทุกวันเป็นยาอายุวัฒนะได้ด้วยนะคะ คือกินเพื่อสุขภาพของเราจิบวันละวันละนิดวันละหน่อย ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายของคุณโดนะคะ มีแต่ดีต่อสุขภาพนะคะ นี่เป็นชาที่เราไม่ผสมอะไรนะคะ กลิ่นก็มีรสกร่อยนะคะ แต่ว่ามันเป็น มันหอมรสชาติของชา สมุนไพรพื้นบ้านนะคะ ณ โอกาสนี้ก็คือ ขอลาทุกๆท่านไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้คลิปของเราวันนี้เชิญทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ